ทำหน้าดีๆนี่ทำหน้าดีๆ
มันจะจูบหนูไหมคะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับ Chaykom อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาแฟนมากินก๋วยเตี๋ยวแถวสนามบินภูเก็ตนี่เอง บรรยากาศร่มรื่นและยังมีให้อาหารน้องช้างอีกด้วยถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
เราใกล้จะถึงกันแล้วนะคะทางเข้านะคะจะเป็นแบบ สามารถย้อมสีผมได้นะคะเป็นสีทองนะคะทางเข้าเขาแบบ เป็นยังไงอะเธอทางเข้า
ถนนลูกลัง
พูดดี
ถนนลูกลัง
ใช่เป็นถนนลูกรังนะคะเราไปดูกันค่ะว่าถนนทางเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราจะไปนะคะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
ข้างหน้านู้นเหรอที่เขามากินกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ นี่ไม่สต๊อปใช่ไหม เอาบอกเลยบอกเลย
มันจะมีป้ายบอกทางนะครับโอ้ยทางเข้าก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อย อย่างที่เห็น
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวในปางค่ะ วันนี้เปิดค่ะปกติวันนั้นมาไม่เปิดนะคะวันนี้ได้กินแล้วค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะทางเข้าก็อย่างที่เห็นค่ะ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะดู
มีรถ ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับด้วยก๋วยเตี๋ยวในปาง เป็นปางช้างนะครับมีช้างอยู่ด้วย เดี๋ยวค่อยไปดูช้างกันกินก๋วยเตี๋ยวก่อน บรรยากาศรอบๆธรรมชาติมาก
ดีมาก มีให้อาหารช้างด้วย
ไม่ เน้นถนน นี่มีป้อนอาหารช้าง
มีกล้วย กล้วยกล้วยกล้วยเห็นกล้วยเลย
ไปดูข้างในกัน
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
บรรยากาศดีไหม
ดีมากดีมาก มันจะไม่ใช่มั้งจำผิด
ถ้ารถพี่ก็ผ่านมาพี่ว่า
จะมี
ถ้าร้านกาแฟอยู่เข้า
น่าจะเป็นบ่อนะ
เลยนะ จะได้แวะก่อนนะนี่
เข้าแวะก่อน
โทษนะครับชาดำเย็นตาโฟ มีน้ำกระเจี๊ยบกับขนม น้ำไม่
หน่อยก็ถ่ายดิ
อิ่มไหมพี่
สงสัยเพิ่ม
<laughs>
พี่คะร้านเปิดทุกวันไหมคะ
หยุดวันที่1กับ16ครับ
แล้ววันนั้นเรามา
วันนั้นเรามาเที่ยวไหนแล้วพี่ เปิดถึงกี่โมงอะคะ
ช่วงนี้ก็น่าจะประมาณ5-6 โมงเย็น เพราะว่าเหลือกันไม่กี่คนแล้ว <laughs> เหลือ2-3 คนเอง
ร้านปิด6 โมงเหรอพี่
ครับประมาณ6 โมงถึง ตอนเช้าก็10 โมงเช้าเปิด
อืม
ครับ
แต่ว่าวันนั้นเรามา
เรามาที่หนึ่งเหรอ
เย็นแล้วอ่ะ
วันที่1หยุดเปิดวันที่ 4
ไม่วันนั้นเรามาที่ไหนคะพี่เอ
เรามาเย็นแล้วเหอะ
อ๋อ ตะกร้าเท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ
50 บาท
แล้วไอ้ที่เป็นขวดอะไรคะ
ไอเป็นขวดก็น่าจะ30นมไวตามิล
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
อ๋อนม
ครับเป็นนม
เอาไหมเอากล้วยหรือเอานม
ได้พี่เอากล้วยก็ได้
ครับ
พี่เขาใจดีนะคะให้แตงมาด้วย
ตึ้ง
เยอะอยู่นะคะ50 บาท ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะเพราะว่า
แต่
มันเงียบนะคะแต่ว่า บรรยากาศดีมากมีช้างมีอาหารที่ดีแล้วก็มีพวกอาหารแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอะมันเป็นอาหารแบบ
อ๋ออาหารตามสั่ง
เออใช่ อาหารตามสั่งมีปลาทอดน้ำปลาอะไรอย่างเนี้ยค่ะมีเยอะมากเมนูลองมาดูนะคะ
อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะอยู่ใกล้สนามบินใคร ที่มารับส่งผู้โดยสารหรือมารับญาติ มีเวลาก็แวะเข้ามา
ใช่ แวะมาได้นะคะบรรยากาศดีมากๆเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
เป็นธรรมชาติ ครั้งแรกเหมือนกัน
ผ่านหลายครั้งแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้เข้ามานะคะ
<laughs> ไม่เคยสังเกตเลย
ใช่เพราะมันมีป้ายติดอยู่แต่ว่าเราก็ไม่เคยเข้ามา
โอเคไป
เอามา 50 บาทค่ะค่าอาหารช้าง
เดี๋ยวจ่ายให้อ่ะ สักอัน
โอ้ย
นี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
มัน
กลัวช้างเหมือนกันนะเนี่ยเรา เอาไหมแตงกวา
แตงกวาให้ตัวนู้น ตัวนี้ไม่ได้ที
ตัวนี้ได้แล้วเหมือนกันนะเฮ้ยปากมันรูเยอะมากเลย
ให้ไปดิ <laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวให้แป๊บนึง
จุ้ง
โอ้ยังไม่กลัวเลยเหรอ
เนี่ย มันก็แค่
กลัวโดนน้ำไม่กลัวเลยเหรอ
อันนี้กินไม่ได้นะ ไม่
ไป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 
มันไม่กัดใช่ไหมพี่
ไม่ครับ แค่นั้นเป็นแค่งวงงวงเขาเฉยๆ
อ๋อ
ทีนี้เขาจะมีฟันฟันเขา
ไอ้นี่ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียทั้งคู่แล้วครับ
ทั้งสองตัวอ๋อคู่ มันดูยังไงอ่ะ
มันคุ้นคนแล้วใช่ไหมพี่นี่
อ๋อมีทั้งคู่
ครับ
มันเล็กหนาไม่กล้าให้อ่ะ
ถ้าตัวผู้งา
โอ้ดูปากมันไม่กล้า
จะใหญ่กว่านี้
อ่ะ
มัน
ได้แบบนี้เหรอ แบบนี้ เธอช่วยยังไงอะนาง จับแบบนี้
เออแล้วส่งให้จับดีๆดิ
โอ้ยพี่ช่วยหน่อย นี่มันงั้นมือไปด้วยอ่ะ
เออไม่ใช่เป็นไร
ไม่กลัว
อย่ากลัวนักเลงตาช้าง
น้ำมันย้อยอ่ะเธอ เอาลงเธอเอามันให้ช้างอ่ะโอ้มันย้อยแบบนี้มันไม่ให้อ่ะ ผัดกันนะผัดกันเราไปเฮ้ย ตัวนี้ให้ตัวนี้ ไปเออดีมาก ไม่ช่วย
อืม
โอ้ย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  เธอต้องกลัวจริงๆนะต้องไม่พูดเล่นไง
ช้างมีผมด้วยเพิ่งเห็น อืม นู้นไอ้ตัวนู้น
ไม่เอามา
มันทะเลาะกันบ้างไหมครับ
มีบ้างครับแย่ง
โอ้โหมี
แล้วเมื่อกี้ที่มันร้องมันคือต้องการอะไรคะ
เวลา แย่งอาหารตกใจอะไรไม่รู้ครับ
อ๋อ ไม่อยากให้มันทำหรอ
เย็น
ตอนนี้นางจะเข้าไปถ่ายรูปคู่
วน วนวน วนวน
มันจะบีบน้องไหมอ่ะ
วน
เธอมันจะบีบน้องไหมอ่ะ
วน
ไม่บีบบ้า
เย็น วนวน
ทำหน้าดีๆดิทำหน้าดีๆ
เย็น
จมูกมันน่ะ ได้สักรูปไหมเนี่ยเมื่อกี้
ได้ได้ได้
เราเดี๋ยวไปถ่ายเร็ว
เอา ยืนคู่กันไหม
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ
วนวน วน วน
มันจะจูบหนูไหมคะ
มา มา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ เนี่ยเหมือนจะแตก
<laughs> ตายตาย ต้องพามาบ่อยๆใช่ไหม
ไม่
จะได้ชิน
มันมีน้ำที่จะเขาเรียกว่าเหงื่อแตกเลย
โอ้เหงื่อแตก ก็ที่จมูกมันปกติ
มี เขาเรียกว่างามันมีน้ำที่งามันแล้วมันไหลออกมาเป็นเมือกเมือกอ่ะ แล้วมันน่ากลัว
<laughs> ไม่ใช่งางวง
ง่วง ฮัลลา
อะไรด้วย
เหนื่อยเลย
โอเคปิดคลิปก่อน
มาปิดคลิปตรงนี้ สำหรับวันนี้นะคะก็สนุกมากค่ะเหงื่อไหลเลยนะคะนี่คือหน้าสดของน้องนะคะ
มีคนกลัวช้างหนึ่งอัตรา
ไม่มีค่ะไม่มีใครกลัวค่ะ
<laughs> มีหลักฐาน
ไม่มีค่ะ
โอเค เดี๋ยวก็ทริปหน้าจะพาแฟนไปเที่ยวไหน รอติดตามวันนี้ก็ไปแล้วครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมและรับฟัง
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมซับตะไคร้เอ้ย subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย